สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพาเปลี่ยนกลอนประตูสไลด์นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ เป็น สไลด์ที่เป็นกระจกนะครับ เป็นประตูบานเลื่อนกระจกนะก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้สาเหตุที่จะเปลี่ยนนะก็ กุญแจหายนะครับ กุญแจบ้านหายก็เลยต้อง ทำการเปลี่ยนใหม่นะ แต่ว่าเวลาเราจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดว่า มันจะมีสองข้างใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นสองข้างนะครับ ฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งที่เรา เนี่ยเลื่อนล็อกปลดล็อกได้ ส่วนฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแค่เกี่ยวเลื่อนเฉยๆแต่จริงๆฝั่งนี้เขาจะมีตัว ตัวเขี้ยวไว้ล็อกอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็น เขี้ยวเอาไว้ให้ตะขอของฝั่งเนี้ย มันเข้าไปล็อกไปล็อกอย่างนี้ นะ ปัญหาของผมคือกุญแจมันหาย เพราะฉะนั้นผมก็จะเปลี่ยนฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ซึ่ง ฝั่งกุญแจมันจะอยู่ด้านด้านนอกด้านนอกบ้านนะ อันนี้คือด้านในมะในบ้านนะครับนะ ก็ผมก็ไปหาซื้อมานะครับ อันนี้ก็ไม่มีโฆษณานะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีกุญแจนะ นะครับ มันจะมีแบบ มีกุญแจกับ ไม่มีกุญแจ นะครับ ก็ซื้อฝั่งที่มีกุญแจมาเปลี่ยน นะ โอเค เราก็จะมาถอดเฉพาะฝั่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มถอดเลย ด้านนอกไม่มีสกรูนะครับ สกรูอยู่ด้านใน ด้านนี้นะ ก็ขันได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อย สกรูออก นะครับ สกรู แล้วก็ ระวังมันหลุดออก มันหลุด มันหล่นนะครับ ก็คือเอามือประคองไว้ด้วย แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะ นี่นะครับ อันนี้คือฝั่งที่อยู่ด้านในบ้านนะ อันนี้ก็เป็นที่อยู่ด้านนอก นี่นะครับ ฝั่งด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้ นะ พอเรา ขันกุญแจตรงนี้ นะครับ มันตัวนี้มันก็จะหมุนตามที่เราขัน นะ เสร็จแล้ว ตัว เดือย เดือยตรงเนี้ยของกุญแจเนี่ย มันก็จะมา มาตักไอ้ตัวนี้ขึ้น นะ ทีนี้มันก็จะขึ้นลงได้ นะครับ พออันนี้ขึ้นปุ๊บ มันก็จะเข้าไปล็อกกับตัวนี้ ปั๊บ อย่างนี้ปั๊บ เขาแถมตัวนี้มาให้ด้วย นี่นะ นะครับ เนี่ยแทนฝั่งนี้นะ พอดี เลยนะครับ ได้ของใหม่ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเฉพาะตัวนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตัวนี้ทีหลังนะ เอาไว้ก่อน ฝั่งนี้นะครับ เอาตัวหนังสือขึ้น นะ แล้วก็ใส่มาเลยนะครับ ใส่เข้ามาเลย ฝั่งนี้ นี่นะ ให้ตะขอมันขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเค พอใส่แล้ว ไอ้ตัวเดือยเนี่ย เดือยเนี่ย มันจะมาเข้าร่องตรงนี้นะ ใส่เข้าไป หารูให้ตรงครับ นี้ก่อนที่จะขันแน่นนะครับ ก็ ลองเช็คดูก่อน มันติดอะไรไหม ตัวนี้เลื่อนลงมาไม่ไม่สุดนะครับ เลื่อนลงมาไม่สุด ตัวนี้ถ้าระยะไม่เท่ากับตัวเดิมนะครับ เขายิงรีเวทมา ตัวนี้เราจะปรับ ปรับตัวนี้ไม่ได้นะ เราปรับได้คือเต็มที่แค่ ชุดนี้นะครับ ที่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงติดจริงก็จะต้องตัดตัดออกเพิ่มนะ ต้องตัดเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวไปปรับหูหูล็อกอีกฝั่งหนึ่งตามนะครับ ตัวนี้ก็คือผมดัน ดันขึ้นสุดแล้วนะ มันได้แค่นี้นะ นะครับ ผมก็จะล็อกไปก่อน ใช้อะไรตัดก็ได้นะ มันเป็นอลูมิเนียมมันตัดง่ายอยู่ ใช้ใบ ใบเลื่อยที่ไม่ได้ใส่โครงเลื่อยมา ตัดก็ได้นะ หรือใช้สว่านมาเจาะเจาะเอาก็ได้นะครับ หรือจะใช้หินเจียปาดก็ได้นะ แต่พอดีผมมีตัวนี้ ผมก็เลยลองเทสดู เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ โอ้ตัดตัดเข้าง่ายมากเลย ตัดเข้าง่ายมากเลย ตอนนี้มันอยู่ในระดับสายตาต้องใส่แว่นตาด้วยนะครับระวังนะครับ เสร็จแล้วนะ ฝั่งนี้ ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง ถอดตัวเก่าออกเลยนะ ใส่เอาด้านรูลงนะครับ ข้างล่าง ก็เลื่อนตัวนี้มา เช็คดู ว่ามันเข้าได้ไหมนะครับ เนี่ย ตอนนี้คือมันเข้าได้พอดีนะถ้าเข้าได้พอดีก็ล็อกเลย แต่ถ้าของใคร ฝั่งนี้มัน มันสูงหรือต่ำเราก็ปรับได้นะครับปรับให้มันเข้าล็อก นี่มันได้แล้วผมก็จะล็อกเลยนะ ได้นะ ล็อกได้แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ ให้อ่าเวลาล็อกแล้วเนี่ยมันไม่มีแกลบอย่างเงี้ย นะก็ มันจะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันปรับได้ เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ปรับ ปรับปรับไปตัวเขี้ยวตัวนี้เนี่ย ตัวนี้มันอยู่อย่างนี้นะ เราต้องปรับให้มันเข้ามาฝั่งนี้ปรับเข้ามาฝั่งนี้นะ เดี๋ยวจะปรับให้ดูนะครับ ก่อนถอดก็คือขี้เกียจมาตั้งใหม่นะผมก็จะ ขีด ขีดไว้นะ โอเคเลือกใหม่ นี่นะ เขี้ยวนี้นะครับ เมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้เนาะ อยู่ตรงกลางนะครับคือเอาเข้าเต็มที่ได้เอาเอาเข้าได้แค่ฟันเดียว เนี่ยได้แค่นี้ อ่ะ โอเคฟันเดียวก็ฟันเดียวนะครับ อือฮึ โอเคเรียบร้อยใส่กลับไปที่เดิม ดูตัวหนังสือนะให้ตัวหนังสือหันขึ้นข้างบนนะครับ โอเค อ่าลอง อีกทีนึง นะ ปึ๊บ โอเค ครับแก็บลดลงนะ แก็บมีแค่นี้นะครับ โอเคก็ ลองทำกันดูนะฮะตัวนี้เดี๋ยว ผมน่าจะถอดเอาไปพ่นสีนะให้สีมันกลืนกันหน่อยนะครับสีขาวมัน ดูแตกต่างกันเกินไป นะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ